เรียนเชิญคุณซันนี่ จอห์น ซีดูลัก สุวรรณเมธานนท์ค่ะ ต่างชาติล้วนเลยนะคะผู้กำกับคะ ขออนุญาตพูดคุยกับทีละท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กับเพื่อนสนิทของทั้งคุณเมตตาคุณสติ แล้วก็เพื่อนสนิทของน้องนโมนะคะ ต้องถามคุณซันนี่ คุณซันนี่ จอห์น ซีดูลัก สุวรรณเมธานนท์
กลัวเพื่อนแพ้ใช่ไหม
กลัวเขาน้อยหน้า เพราะว่าถ้าเราจะเปิดตัวอารยา อัลเบอร์ตา เอฮาเกต เบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง แล้วซันนี่จะจบที่สุวรรณเมธานนท์ มันน้อยหน้า เราเลยเพิ่มซันนี่ จอห์น จอห์นเป็นชื่อของใครนะคะคุณซันนี่
นักบุญครับนักบุญจอห์น
นักบุญจอห์น ซีเป็นชื่อกลางอยู่แล้ว
ชื่อกลางครับ
ดูลัก
ดีลัก
ดูลักเป็นนามสกุลของคุณแม่นะคะ เราเลยมาขบเบ็ดเป็นซันนี่ จอห์น ซีดูลัก สุวรรณเมธานนท์ค่ะ คำถามแรกค่ะ เรียกซันนี่ได้ไหม เข้าคำถามแล้วนะคะ คุณซันนี่คะลองอธิบายให้ฟังหน่อยว่า คุณสติเขาเป็นคนยังไงคะ ผิดด้าน
<laughs> เอาก่อนไม่ได้ออกงานนาน
ไม่ผิดด้านไม่ได้
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
สติเป็นคนดีครับผมรู้สึกภูมิใจมากที่เขาได้แต่งงานในวันนี้นะฮะ ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าถามคุณซันนี่บอกคุณสติเป็นคนดีใช่ปะ
ใช่ครับ
ถ้าถามว่าถ้าให้ลองเป็นคุณสติ คุณซันนี่จะเป็นไหมคะ
ไม่เอาดีกว่า
นั่นไง
ใช่
ไม่อธิบายเพิ่มใช่ไหม
ไม่อธิบายเพิ่มเติมด้วย
ต้องไปดูทางเรากลัวการ spoil หนังมากๆนะคะ
ครับต้องไปดูในโรงภาพยนตร์ ใช่ครับ
มาที่คุณ อารยา
อัลเบอร์ตา
อัลเบอร์ตา ฮาเกต เป็นการทำงานเหมือนเป็นออสการ์ไปหมด ชื่อนักแสดงแน่นมากนะคะ คุณชมคะ อธิบายให้ฟังหน่อยว่าคุณเมตตาเขาเป็นคนยังไงคะ
ก็เมตตานะคะเขาก็เป็น ดีใจด้วย ค่ะก็เมตตาก็เป็นผู้หญิงที่ เรียกว่าทุ่มเทให้กับความรักค่ะนะคะแล้วก็รักครอบครัวค่ะก็เชื่อว่าเขาก็จะเป็นภรรยาที่ดีแล้วก็เป็นแม่ที่ดีได้ค่ะค่ะ
เขาชื่นชมคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีกับเขาวันนี้ค่ะ
ยินดีกับเขาด้วยแล้วถ้าถามคุณชมว่า ถ้าในชีวิตจริงให้เป็นเมตตาเป็นไหมคะ
เขาก็มีคุณสมบัติที่ดีหลายอย่างค่ะค่ะแต่ถ้าถามว่าอยากได้ชะตาชีวิตแบบเมตตาไหมอันนี้ไม่แน่ใจต้องไปช่วยกันตัดสินค่ะ
ค่ะ เนาะ เราต้องไปดูกันเองในภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นะ
ใช่ค่ะ
ว่าทำไมนักแสดงถึงไม่อยากเป็นทั้งสติไม่อยากเป็นทั้งเมตตา มาถึงเบกกี้ลูกแม่ เบกกี้ค่ะ ลองพูดถึงตัวของนโมหน่อยนโมเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณสติแล้วก็คุณเมตตาว่าน้องนโมเขาเป็นคนยังไง่คะ
ใช นโมก็จะเป็นเด็กแสบๆซนๆหน่อยค่ะมีปมในใจเยอะค่ะเพราะว่าตอนเด็กอาจจะเจออะไรมาค่ะแล้วก็พอโตขึ้นมาก็จะต้องเข้มแข็งแต่จริงๆข้างในก็อาจน่าจะอ่อนไหวค่ะอ่อนไหวมากๆค่ะ
แล้วถ้าถามเหตุการณ์ถามคำถามเดียวกับพี่ซันนี่พี่ชมเลยว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนโมอ่ะเบกกี้จะไม่ถามว่าเบกกี้จะเอาไม่เอาเบกกี้จะทำยังไง
เบกกี้จะทำไงถ้าเจอเหมือนนโมใช่ไหม
ทำไมบ้านนี้เขามีปัญหาเนาะเนาะ พอถามเขาเรื่องเขาจะ ค่ะ
น่าจะทำเหมือนที่นโมทำค่ะซึ่งอยากรู้ก็ต้องไปดูวันที่19ค่ะ
มันปังตรงนี้ค่ะไม่มีใครบอกอะไรพวกเราทั้งนั้นเลยค่ะแปลว่าวันที่29เราต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เองนะคะแต่มีเรื่องหนึ่งค่ะเบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรอง พี่สิริพรโอปอพิมปรุอารยสกุลขอถามว่า เวลาเขาตอนพี่มุกเรียกมาคุยอ่ะนี่นะตัวละครมีสติมีเมตตามีนโมเบกกี้เข้าใจคำว่าสติเมตตานโมไหมลูก
ไม่เข้าใจค่ะ
<laughs> แล้วเขา brief หนูว่าอะไรคะ
ตอนนั้นนโมคือหนูอ่านบทแล้วมันคือเอ้ยพูดได้ไหมคะ
เอา ลองเอาไมค์ลงก่อนสิลูกลองเอาไมค์ลองถามลุงเขา อันนี้ได้นี่ได้
พูดได้พูดได้
ใช่เพราะว่านโมต้องแบบท่องนโมสามจบเหมือนชีวิตตัวเองเจออะไรเยอะก็นโมนโมนโม ใช่ ใช่
ธรรมะเข้าขบ
เอาธรรมะเข้า
ไม่กล้าถามเรารู้จักสติกับเมตตาไหมลูก
สติหนูก็น่าจะแปลตามที่คิดว่าในภาษาไทยก็แบบโอสติ have สติ
Have สตินะ
have สติ
you have สติ
have สติ
เลิศเมตตาล่ะลูก
เมตตา someone ที่แบบ take care caring มากๆมีเมตตาต่อคนอื่น
เบกกี้ลูกแม่
yeah
ความพยายามเข้าใจกับบท
แต่วันที่เจอครั้งแรกเรียกแม่ครั้งแรกคือแม่ทาแม่ทา
แปลว่าอะไร
ตายแล้ว
เมตตา
แม่ทาแม่ทา
เมตตา
พี่มุกเมตตาแปลว่าอะไรอย่างนี้เนาะพี่มุกคะ อ้าวคำถามพี่มุกจริงด้วยพี่มุกทีเนี้ยเรารู้ว่าพี่มุกตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากๆแต่เราก็อยากรู้ว่าทำไมถึงจะต้องเป็นแม่ชมเป็นพี่ซันนี่แล้วก็เป็นน้องเบกกี้กับ3บทบาทนี้ค่ะ
ขอเป็นซันนี่ก่อนละกันเนาะซันนี่เป็น
ซันนี่จอห์นซี
พอแล้ว
ดูลัก
จริงๆซันนี่ก็คือเพื่อนเรานะคะแล้วก็เป็นความไว้ใจเนาะแล้วก็เป็นความคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนที่ชวนเขาก็บอกว่าแบบเนี่ยถ้าหนังมันออกมาแล้วแบบแกไม่ได้เล่นนะแกต้องโกรธฉันแน่เลยอะเพราะบทมันดีมาก
กูเราไปเขาเรา approach เขาเบอร์นี้เนาะค่ะ
ครับ ใช่ ผมก็เลยบอกไปว่าก็ไม่แปลกใจนักแสดงดีขนาดนี้ก็หาไม่ได้อยู่แล้ว
ความมั่นใจอะเนาะ
ใช่ครับผมโทรคุยกันสองคนนะ
เนี่ยค่ะมัน ใช่คุยกันสองคนแล้วจริงมันเป็นความ
ค่ะ
sync แบบระดับสปิริตอ่ะเข้าใจไหมโอ
spiritual เนาะ
spiritual ใช่เรา
คือมองตาไม่ต้องพูดก็เข้าใจ
มองตา ใช่แล้วมันก็เป็นหนังเรื่องแรกของเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบอยากให้เขาเป็นคนดูแลมันเราไว้ใจเขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วน
เราก็พี่ชม
ชมเนี่ยเป็นแบบ challenge เลย ยังจำวันแรกที่ไปเจอกัน
ทำไมเล่าสิคะคุณมุก
ก็คือจริงๆเราตั้งใจหาจริงๆอ่ะเราไม่มี choice เลยนะคะเราก็ไปด้วยความที่เรามองเห็นตัวชมคือชมจริงๆต้องยอมรับว่าเขามีชีวิตจริงที่มีเป็นแบบเหมือน role model ของผู้หญิง
ค่ะ
ค่ะมีชีวิตที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งแบบเราสามารถฉีกแล้วทำ character นี้เนี่ยโดยผ่านตัวชมเนี่ยมันน่าจะมีความแบบ มีความน่าสนใจค่ะแล้วก็เป็น explore ที่เราอยากทำ
ค่ะ
ก็ไปเจอชม เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่เรากังวลสุดเลยนะเราก็บอกไปว่าแบบเนี่ยชมสิ่งแรกเลยคือหนังเรื่องนี้เนี่ยเราอยากให้ชมแบบอยากให้คนไทยได้เห็นชมในเวอร์ชั่นที่พังที่สุด
พังที่สุด
ตอนนั้นแม่แบบกระพริบตากลับมา3 ที
<laughs>
<laughs> ประมวลอยู่
แม่ประมวล
ไม่ติดนะก็ดีใจมาก
แล้วไม่ตอนนั้นตอนที่มุกเข้าหาชมตอนนั้นพอเขาบอกอยากเห็นชมเวอร์ชันที่พังที่สุด เรามีการแบบ เอะใจเรายังไงไหมคะ
คือชมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันถูกที่ถูกเวลา เพราะมันมาในตอนที่ เรียกว่า เหมือนเราปล่อยวางอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วอะนึกออกไหมแล้วก็เรื่องของอัตตาเราอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่ามันวางลงไปเยอะมากๆแล้ว คือถ้ามา ปล่อยแบบมาชวนให้แบบโทรมๆตอนสมัยสาวๆแล้วคงจะอุ้ยได้เหรอจริงเหรอแล้วก็แบบ
โอ้ ไม่เกลียดการทัดหูเมื่อกี้ด้วยซึ่งไม่มีผมตรงนี้เลยค่ะ
แอบ อะไรเงี้ยนึกออกมา
เราก็
คงจะแบบแอบไปแบบว่า แอบติดขนตาแอบนู่นแอบนี่คงแบบขี้โกงทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาแต่ว่าก็คือ
แอบติดขนตา
แต่เรื่องนี้คือแม่เรียวมากคือแม่ยอมแม่ทุ่มหมดเลย
ไม่ใช่แล้วก็คือแบบว่านางก็ให้เติมกะทำให้แบบช่วงที่แบบโทรมสุดๆก็คือใต้ตาซึ่งดำอยู่แล้ว ก็คือให้ทาให้ดำกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่แม่ก็สู้
ก็สู้ค่ะ
สู้ค่ะสู้
แม่ยอมนะคะแล้วสุดท้ายทำไมเป็นลูกสาวเป็นน้องเบกกี้
จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่คิดว่ายากที่สุดนะคะพอหลังจากที่เรารู้ว่าซันนี่กับชมเนี่ยยังไงก็เล่นแบบอยากเล่นสนใจนะคะรู้สึกว่าการที่ต้องมารับบทนี้เนี่ยมัน คือด้วยความที่ star ความเป็น star เนาะ ของซันนี่
การมีพ่อเป็นซันนี่การมีแม่เป็นชมความเป็นลูกก็เหมือน
ใช่ มันต้องมีอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะก็ใช้เวลาหาแบบนานมากแบบนานมากจนกระทั่งมาเจอเทปของน้องอะไรเงี้ยแล้วก็เขาทำให้มุมมองของ
ค่ะ
character เนี้ยเปลี่ยนไปคือจากที่เราเคยแบบรู้สึกว่าตัวละครเนี้ยจะต้องเป็นคนเป็นลูกที่อยู่เคียงข้างแม่นะคะแต่เบคอะเล่นออกมาแล้วเรารู้สึกถึงความเป็นลูกพ่อมาก แล้วรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงซันนี่ใกล้เคียงเพื่อนเราด้วยข้างในอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวแฟนคลับเขาปาอะไรขึ้นมาใส่ผมนะไม่เหมือนไม่เหมือน
<laughs> ก็คือนั่นแหละค่ะรู้สึกว่าแล้วมันเลยทำให้มิติของครอบครัวเนี้ยมันกลายเป็นดีมากๆเลยค่ะเราก็รู้สึกตัดสินใจเลือกน้อง
ไม่เราก็ถ้าเรามองเข้าไปอะตอนสามคนนี้เขายืนเรียงกันอะเขาครอบครัวเดียวกันอะจริงๆเว้ยด้วยอะไรบางอย่างไม่รู้ซึ่งปอคิดว่าเคมีนี้เราจะได้เห็นชัดๆในโรงภาพยนตร์แน่นอนนะคะพี่ซันนี่เคยร่วมงานกับพี่มุกมาแล้วตอนเป็นซีรีส์บทบาทพี่มุกตอนกำกับซีรีส์กับตอนกำกับภาพยนตร์ต่างกันไหมคะตอน
ครับ โอ้ยเขาแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์เขาเยอะมากขึ้นครับผม
กำกับ ค่ะ
แบบแล้วก็อีกอย่างหนึงคือเขาทำหนังเรื่องแรก
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมันคือมันเงินซื้อไม่ได้ครับ สีหน้าอยู่เนี้ย แบบดีใจ
ปิติยินดี
เออดีใจมันอยู่หน้าจอแบบ ดีใจมากแล้วแบบเราเห็นแล้วเรารู้สึกมันดีอ่ะเขาได้ทำหนังเรื่องแรกแล้วเขาแบบว่าดีใจในทุกองค์ประกอบที่เขาทำอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วก็แม่ชมกับเบกกี้น่าจะเพิ่งเคยร่วมงานกับพี่มุกเขาเป็นผู้กำกับประมาณไหนคะแม่ชม
ดี
ประมาณไหน ก็จริงๆจะบอกว่าสำหรับชมเนี่ยคืออยู่วงการมานานนานนะเพิ่งจะเคย เล่นจริงๆละครก็ไม่เคยเจอแล้วก็หนังก็เพิ่งเจอที่เป็นแบบว่าเป็นเคมีแบบว่าเฟมินิสต์แบบนี้มากๆอะไรเงี้ยก็คือเป็นไม่เคยทำงานกับผู้กำกับผู้หญิงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเปิดโลกแล้วก็มันเหมือนกับว่าบางอย่างเราคุยกันแล้วมันแบบว่า
ค่ะ
มันเข้าใจอ่ะ แล้วจะบอกว่าเห็นฮาๆอย่างเงี้ยแอบ dark เหมือนกันนะเราอ่ะ
โอ้ เอาละค่ะเรื่องความรักของผู้กำกับนี้เรามาลงรายละเอียดกัน ซึ่งก็จะมีมุมบางมุมซึ่งเราจะต้องเห็นในหนังแน่นอนนะคะในการถ่ายทอดผ่านผู้กำกับผู้หญิงในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักแบบนี้นโมล่ะคะพี่เขาดุไหมคะ
ใช่
ไม่ดูน่ารัก
เสียงเหินลูกเมื่อกี้ ถ้าเป็นการแสดงไม่ได้เลยลูกไหนดู
น่ารักน่ารักค่ะคือหนูยังจำได้แบบวันที่พี่มุกนัดหนูไปคาเฟ่เราไปนั่งอ่านทีละคำของบทอะ
ก็คือหนูเรียกแม่ว่าแม่ช้าแม่ช้า
เพื่อแบบ
ผู้กำกับหวั่นใจแล้ว
พี่ก็รีบทำการนัดเลย
แม่จ๋า
ไม่ช้าใช่
ในบทมีต้องเรียกชื่อแบบว่าแปมอะไรอย่างเงี้ยมันไทยมากเนาะแปมแปมแพมแปม
ค่ะโอ้โห ค่ะ แปมลูก
แปม
แปม
ไปสอนวรรณยุกต์เลย
เบคจะต้องแบบแปม
ค่ะ เราเขาสอนวันนั้นวันที่คาเฟ่ที่เขาสอนอ่านแบบ word by word ตอนนั้นหนูยังไงบ้าง
ก็กลับไปทำกันบ้านแล้วก็มีกันบ้านหลายๆอย่างที่ต้องส่งพี่มุกเช่น กันบ้าน เต้น
แต่ น้องกังวลตลอดว่า
<laughs> ใช่
spoil ไหม
ใช่แต่คือพี่เขาก็บอกหนูว่าแบบเบกกี้กี่เทคก็ได้นะแต่ขอให้หนูแบบไม่ยอมแพ้นี่ก็โอเคค่ะสู้
โอ้โหแล้วมาถึง ปอนรักการไล่เสียงของแฟนคลับอู้ ก่อนจะมาไม่ใช่แบบอ้าวขึ้นมาเลยอ้าวอู้ เรารักของเราอะเนาะแต่บางทีเสียงเรามันก็ไม่พร้อมเนาะ เรามาที่แม่ชมกับอังคูซันนี่นะคะสองคนนี้อยู่ในวงการมาถึง 1,000 ปี แต่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วในภาพโปรโมทที่เป็นแม่ชมยืนอยู่แล้ว
เคยเจอไม่เคย
Uncle ซันนี่โผล่หน้ามาตรงเนี้ยทุกคนตกใจว่าเออเขาเคมีได้แล้วเขาหน้าเหมือนกัน แม่ชมจะร้องไห้มีอะไรหรือเปล่า
เพลงอาต้อยยังไม่มายังไม่ร้อง
เอาเพลงนี้ แล้วการมาร่วมงานกันครั้งนี้ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงอ๋อ
ครับ
อ่ะรู้สึกก่อนดิรู้สึกยังไง
อ้าวโยนเหรอครับ
เอออาลุงก่อน
คือจริงๆเราไงอะไม่เคยร่วมงานมาก่อนแล้วรู้สึกว่าเราไม่เดาไม่ออกเลยครับว่าจะเป็นไงตอนที่มุกบอกให้คู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยบอกอ่ะก็ต้องลองดูแต่มุกบอกรอเขา9
ค่ะ
เดือนนะน้องเกลอยู่ในท้อง
เป็นการดิวตั้งแต่เกลน้อยยังอยู่ใน
ใช่
ใช่คือวันที่คิดนั้นแล้วก็คือประกาศท้องเลย
ท้องค่ะ
ใช่
พุ่มกับวิ่งไปร้องไห้ด้วยเพราะนักแสดงท้องค่ะ
แต่ว่าแบบชมน่า
ผมก็ แค่ขี้มูกกวาดบ้านไปเรื่อยๆ9 เดือน
รอแม่
แต่ชมน่ารักมากนะคะยังจำได้เลยว่าชมเนี่ยแบบ
ครับ
ซันนี่เขาจะรอไหมอ่ะเขาจะรอเราไหม
เฮ้ยแต่ว่า
นี่บอกว่าซันนี่ใครต้องรอใครนะงงไปหมด
<laughs> เฮ้ยแต่คุ้มค่ามากครับเป็นการรอคอยจริงๆคุ้มค่าสุดๆ9
โอ้
เดือน
ย
จริงๆคุ้มค่ามาก
ค่ะแม่ชมล่ะคะ
ก็เหมือนกันก็คือเหมือนมันนึกไม่ออกอ่ะเพราะว่าไม่รู้จักเคยเจอเขา
ไม่รู้จัก
เขาไม่รู้จักเมื่อกี้เย็นชามากไม่รู้จัก
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือรู้จักผ่านสื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แบบรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นึกภาพไม่ค่อยออกแล้วก็วันที่เรามาเวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยเจอกัน3คนพ่อแม่ลูกก็คือแบบว่า
ค่ะค่ะ นิ่งงันไหมคะ
นี่งาน ก็คือแบบ introvert 3คนอะเนาะมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่า
ค่ะ คนไม่คุยกันเลยสามคน
ไม่คุยก็เลยบอก ก็กลัวน้องเขาจะเก่งหรือเปล่ากลัวนี่เขาจะแบบอะไรหรือเปล่าก็เลย
สงสารเบกกี้เนาะ
ก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ต้องมาแบบ ชวนเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ว่าเรา introvert ไม่เป็นไรแบบ
อ๋อแม่ปิดตัวด้วยคำนี้เลย
ใช่
ในการที่เวิร์กช็อปอะ
เอาตัวออก
ใช่
มันจะเป็นที่ที่ให้ทุกคนเปิดเข้าหากัน
ทุกคนแบบ เอาตัวรอดไปแล้ว
พอแม่ introvert แล้วพ่อพยุงลูกยังไงแม่เขา
ไอ้นะครับ
อุ้ยอันนี้เล่น
introvert
ไม่ผมเดินไปบอกใช่ผมต้องเดินไปบอกไม่ได้เราโตแล้วเราห้าม
มุกอัดตลอด
introvert เราโตแล้วเราห้าม introvert
เราต้อง take care ลูกเรา
ใช่เราโตแล้ว
ไม่แต่เขาว่าอยู่ได้คือเด็กกลายเป็นว่าเด็กๆแบบเนี้ยคือเขาโอเคเขาไม่ได้รู้สึก
ค่ะ
awkward ที่แบบว่านั่งกันเงียบๆ3คนแล้วก็ไม่มีใครคุยกันเลยอย่างเงี้ย
ใช่ โอ้ไม่เป็นไรไม่คุยก็ได้ไม่เป็นไร
คือเขาอยู่ได้ไง
จะนั่งอย่างนี้
แล้วเราก็ตีตัวออกไปแล้วว่าแบบเอ้ยไม่เป็นไรเราก็อยู่ได้เหมือนกันงั้นแบบ
ไม่เป็นไร
เหลือเขาคนเดียว
ตึงมากบ้านนี้ตึงมากไม่หนุกเลย อะไรอะไรอะไร
ผมไปชวนคนอื่นคุยผมไปชวนคนอื่นคุย
อ่ะ เวลาคุณซันนี่อัดมุก
กลัวเขาไม่รู้จักกัน
คุณซันนี่เป็นคนตลกมากหล่อแล้วก็ตลก
นี่มาโยนอะไรแบบนี้เลยเหรอ
แต่เวลาคุณซันนี่อัดมุกเข้านโมเนี่ย
ครับ ครับ
เข้ารีเบคก้า
ต้องเล่น acting
เขา get ไหม
กลัวคำไม่ get ไงต้องเล่นแบบเล่นหน้าเล่นเสียง
อะไรที่มุกไหนที่
ไอ้เอ๊ยยังไงนะไม่ได้อะไรเงี้ยพอได้
เขาชอบนะ
เออพอมีฮาบ้าง
พี่ซันนี่เป็นคนตลกไหมลูกเบกกี้
ตลกค่ะ
หนูไม่ได้เลยลูกเสียง เวลาน้องโกหกเสียงน้องจะเหินนะลูก
พอไม่พูดนานๆมันก็จะ
เคลียร์คอต้องเคลียร์คอก่อน
เป็นความพยายามตั้งแต่ตอนที่เขาเวิร์กช็อปกัน
ครับ
ที่จะให้เคมีมันได้
ไม่แต่โชจะบอกว่าความที่มันไม่รู้จักกันเลยอ่ะมันก็ดีเพราะว่าก็คือเราก็ไปเจอกัน
ค่ะ
ตรงหน้าเซตเลยอะไรเงี้ยก็มีทำเวิร์กช็อปกันแล้วก็ชมก็รู้สึกว่าก็อันนี้เคยบอกพี่มุกไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> ก็รู้สึกว่าเออดีเหมือนกันที่ไม่รู้จักเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขากับ
อะไรอ่ะ
ชมหลุดพูดหลายครั้งแล้วไม่รู้จักเขารู้สึกดีที่ไม่รู้จัก
เออใช่ ใช่
inner ดี
ไม่แล้วต้องจบด้วยจากนี้ก็จะไม่รู้จักแล้ว
ไม่ใช่
เพราะเขา introvert
ใช
ไม่
่
ก็คือว่า
ค่ะ
เหมือนสติอะ
ค่ะ
กับพี่ซานอะมันคือมันคนละคนอะ
อืม
คือพอบางทีเราเหมือนอยู่ช่วงจังหวะอยู่ในกองอะเราเหลือบไปเห็นแบบซันนี่อะที่แบบว่าเป็นแบบนั่งลุงลุงอยู่
ค่ะ นั่งเลือนๆอยู่ใช่ไหมคะนั่งลุงลุง
ใจร้ายจัง
นั่งลุงลุงอยู่อะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยแมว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 ไม่รู้จักไม่รู้จักอะไรเงี้ย
นั่งลุงลุง ให้รอเขาตั้งหลักเป็นสติเขาไปก่อน
ก็คือแบบ ในเรื่องคือเขาคือผัวเราอะถูกไหมแล้วก็คือไม่ใช่
ฮะ
character นี้อะ
ฮะ
เราก็เลยแบบก็ไว้ก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำความรู้จักกันนะปิดกล้องละ
ค่ะ แต่ว่าในกองเวลากินข้าวเราก็ไม่เล่นกัน
ไม่ผมจะไปขอขนมจากเขาเขาต้องซื้อขนมมาเยอะ
คือช่วงนั้นก็คือ
ค่ะ
ๆ
ปั๊มนมค่ะก็คือก็จะคัดเสร็จก็คือจะ
ค่ะ
เข้าห้องแล้วก็แบบอืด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 อะไรเงี้ยค่ะ
เราต้องปั๊มเราต้องปั๊ม ตั้งแต่ฟังเรื่องมาฉันสงสารเบกกี้ที่สุด ในกองหนูมี activity อะไรถ้าเขาจะ introvert คนละมุมกันขนาดนี้ลูก
ของหนู
หนูเล่นกับใครอะ
เล่น เล่นกับแมวค่ะ
โอ้
หลับด้วยหลับ
แล้วหลับ
ไปหลับแล้วเตียงนั้นเตียงที่ผมต้องนอนไปหลับ
ไม่ แล้วเนี่ย
ผมยืนไม่ได้นอนทั้งวันไปรอเขาหลับ
เขาเป็นลูกแกก็ต้องยอมมากแล้วนี่มีหน้า
หนูแบ่งให้แล้วเหอะ
เบกกี้เขาถึงต้องนโมสามจบไปเรื่อยๆนะกำกับเนาะจนกลายมาเป็นเรื่องนี้แต่ว่า
ครับ
พูดได้ใช่ไหมว่าในเรื่องนี้พี่ซันนี่สอง character สอง character เวลาคุณซันนี่เล่นเป็นยังไงเล่าเท่าที่เล่าได้ให้ฟังหน่อย
ครับ ไม่มีอะไรเล่นเหมือนเดิมทุกเรื่องอะ
เอาละกันเปลี่ยนเลยค่ะ
ไม่มันจริงๆมันคนเดียวกันแต่ว่ามีหลายช่วงเวลาช่วงที่จำอะไรไม่ได้ฮะ
ค่ะ อืม
มนุษย์มันจะมีมุมที่เราไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีตอนไหนหรือว่าเปลี่ยนไปตอนไหน
อืม ค่ะ
เนี่ยเราก็จะมาเหมือนแบบว่าสืบคดีครั้งหนึ่งว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนอย่างนี้เพราะอะไร
มัน spoil ไหม spoil ไหม
ไม่ spoil
ใจกลัวไปหมดกลัวไปหมดกลัวไปหมด
ครับ
ก่อนที่เราจะ spoil กันไปเยอะนะคะขอถามก่อนว่าทั้ง3ท่านนักแสดง3ท่านฉากไหนที่รู้สึกว่ามันยากเราทุ่มสุดตัวแล้วอยากจะให้ผู้นักแสดงทำไมอยากให้แฟนๆคอยติดตาม แม่ชมก่อนก็ได้ค่ะ
spoil ปะวะ
นั่นสิกลัวไปหมดแล้วค่ะ
พู
ปล่อยเดี๋ยวห้าม
ดว่าละนองได้ไหมเอาพูดไปแล้ว เป็นฉากที่เราจะไปถ่ายทำกันที่ระนองอะค่ะแล้วก็เป็นฉากที่รู้สึกกังวลตั้งแต่ตอนอ่านบทละค่ะจนทำเวิร์กช็อปจนถ่ายมาเรื่อยๆก็ยัง เพราะว่าแล้วฉากนี้จะเป็นฉากที่ถ่ายช่วงท้ายๆของเรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็ ค่อนข้างกังวลว่าเอ๊ะเราจะไปถึงสถานการณ์นั้นได้ไหมอะไรเงี้ยอันนี้ต้องไปดูเองในหนังเพราะว่าด้วยความที่มันเล่าแบบ
สลับไปมาสลับ
อะไรเงี้ยเราก็กลัวว่าเราจะมี material ไม่พอที่จะ ไปถึง
ถ้าแม่ไม่พอใครพอแม่ แต่ถ้านักแสดงกังวลแบบนี้แล้วพอไปถึงระนองจริงๆเดี๋ยวในเรื่องจะรู้ไหมว่านี้ฉากระนองอะแม่
รู้
รู้ให้รู้ว่าเขา
ไม่รู้ไประนองไม่บอกว่าถ่ายระนองถ่ายแถวนี้ไม่รู้
ไปยืนตรงนั้น มันยากสำหรับหนูและอยากฝากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจ
อ่า ทุกฉากเลยไหม ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าการเข้า character นโมอ่ะมันใช้เวลา ก็ค่อนข้างนานเหมือนกัน เพราะมันก็แบบ flip มือเป็นหลักเหมือนกันจากการเป็นเบคกับเป็นนโมก็เลยรู้สึกว่าทุกซีน แต่ถ้าให้เลือกมาอันหนึ่งก็น่าจะเป็น ขึ้นอาจจะตอนที่ขึ้นเสียงกับคุณพ่อ
โอ้
ด้วยความที่หนูยังเด็กอยู่เนี่ยแล้วก็แบบต้องมาเล่นแบบซีนอารมณ์กับพี่หนูก็แบบจะทำได้ไหม
ค่ะ
ใช่
ตอนนั้นมีการฝึกด้วยตอนที่แบบเวิร์กช็อปหรืออะไรมุกจะให้แบบว่าให้มองหน้าแล้วด่าในใจ
ค่ะ เราด่าคำอะไรที่เรามองหน้าเขาแล้วเรา
โอ้หน้าเขาด่า
ด่าแรง
แค่หน้าเขาด่าผมแรงมากครับ ไม่พูดด้วยนะ
ๆแต่หน้าออกเรารู้เนาะเราอ่านใจน้องออก
เราฝึก acting อยู่
ค่ะอันนั้นคือฉากที่รู้สึกว่า challenge สำหรับเรา
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณซันนี่จอห์นซีดูลักฉากไหนที่รู้สึกว่ามันยากคะ
พอแล้ว ครับ จริงๆไม่ยากสักฉากแล้วพอดีเป็นคนเก่ง
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปที่คำถามสุดท้าย ไปแล้วเนาะ มุกอะค่ะที่หลังค่ะมุก เบกกี้เอาเลยลูกค่ะ
ค่ะก็ฝาก Long Live Love นะคะ เข้าลงวันที่ 19 จุนนี้นะคะ
เบกกี้เบกกี้เบกกี้พูด L L L
อ๋อ L L L
Long Live Love เป็นแบบคิดว่าเป็นเรื่องแบบ
Long Live Love
generation gap เหมือนกัน
L L อีกทีสิลูก
เพราะว่าเบคจะเรียกชื่อหนังว่าแบบ
L L L
อย่างเงี้ย
อ๋อ จริง
L ภาพยนตร์เรื่องอะไรนะเบก้า เบกกี้
L L L
L L L เข้าโรงเมื่อไหร่นะลูก
29 จูนค่ะ
และนี่คือรีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองค่ะ